เรากดผิดกดพลาดขึ้นมา มันจะยิ่งทำให้ก้างปลาเนี่ยทิ่มทะลุเนื้อเราเข้าไปลึกยิ่งกว่าเดิม แล้วก็จะทำให้การรักษาเป็นไปด้วยความยากลำบาก อย่างเคสเนี้ยไปเอ็กซเรย์ถึงสองรอบ ก็ยังมองไม่เห็นก้างปลาที่ทิ่มอยู่ครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยยูโรช็อกโกพาย พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
สวัสดีครับผู้ชมครับ สวัสดีพี่กิ้ง สวัสดีพี่บอลนะครับเวลาขับรถเนี่ยเคยเตือนไว้ประมาทกันมักง่ายนี่คือสองปัจจัย
ครับ อืม
แต่ตอนนี้ต้องเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเรื่องครับ ปาดหน้า
อืม
ประมาทมักง่ายทำให้เจ็บทำให้ตาย แต่ตอนนี้เพิ่มเข้าไปปาดหน้า แปลว่าปาดหน้าถึงขั้น
ฆ่ากันเลยเหรอ
ฆ่ากันตายฮะ
โอ้โฮ
นี่คือเหตุการณ์ร้ายๆในบ้านเราประเทศไทย และรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ไม่สนใจครับ ขณะที่มีการปาดหน้ารุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่อยู่ฝั่งนี้
อืม
ลงมาเนี่ยเขาใช้ท่าไม้ตายท่าไม้ตายคือล็อกคอ
ครับ
ล็อกคอคนที่หนุ่มกว่านะเนื่องจากตัวเขาใหญ่กว่า
โอ้โฮ
อายุเขาต่างกันประมาณ
เออ
ยี่สิบ ปี ล็อกคอแล้วเอามีดกระซวกฆ่าตายคาที่ครับ
อื้อฮือ
การใช้ลักษณะความเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะเนาะ
อืม
อ่า
เออ อันนี้มันทำให้ญาติเขารู้สึกได้ว่าเหมือนไม่อยากจะช่วยรักษากันเลย
อืม
แต่ตามรายงานคือลูกก็ไม่ได้ติดใจ ไม่ได้มาฟ้องแพทยส่ภาอะไรถูกไหม
ใช ไม่ได้ติดใจสาเหตุ ติดใจแค่คำพูดอย่างเดียว
เออ นิดเดียวเลยอะค่ะ
เรื่องใหญ่จริงนะเรื่องของคำพูดอะคำพูดบางครั้งบางทีเหมือนฆ่ากันตายอะโดยแบบไม่ได้เจตนาด้วยซ้ำไปครับ
อืม
อืม
อีกเหตุการณ์หนึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคำพูดเลยเป็นคำจริงๆเลยรอบนี้กลับมาเฟื่องฟูอีกทีแล้วชลบุรีมีแต่เรื่อง
ครับ ฮะ
เยอะเชียว
ไม่ใช่ชลบุรีมีแต่เรื่องนะ
เออ
รอบนี้แบบระดับใหญ่ฮะ
เรื่องใหญ่
โอ้
ใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดจีนเทาเขามาผสมกับสามเหลี่ยมทองคำ
ด้วย เออ อืม
ออกมาระดับ Entertainment Complex ฮะรอบนี้เป็นผิดกฎหมายครบวงจรมีทั้งบ่อนมีทั้งค้ากามมีทั้งแก๊งคอล
อื้อฮือ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ากลายเป็นโศกนาฏกรรมเลยค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรคุ้มเลยนะ
ใช
คุ้มเลย่จริง
คือไปทะเลาะกับเขาหรือไปฆ่าเขาอะ
เออ
ไม่มีแต่เรื่องเสียหาย
ทั้งสองฝั่งอ่ะไม่คุ้มทั้งคู่เลยคือถ้าฝั่งคนตายเนี่ยคิดซะว่าเออช่างมันเถอะ
อืม
แก่แล้วขับรถอย่างนี้ก็โลกกะลาปล่อยเข้าไปบ่นแค่ในรถอ่ะแล้วเราก็
ก็ตายเองอะไรเงี้ยนะ
อืม
ขับไปของเราไม่ยุ่งกับเขา ส่วนทางฝั่งคุณลุงนี้ ลงไปไฟกับเขามีมีด ตัวเองก็ติดคุก เสียชีวิตในคุกแล้วไหมคะแบบเนี้ย
ครับ
เออไม่มีใครได้จากเหตุการณ์ทั้งคู่เลยนะฮะ
อืม จริงค่ะ
อ่ะ ขยับไปดูในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนี่แหละนะครับคุณผู้ชมย่านประชาอุทิศ มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ ชาวบ้านเนี่ยไปมุงดูกันบริเวณหน้าคลินิกแห่งหนึ่ง หลังจากที่ลูกชายเนี่ยพาคุณพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจมารักษาด้วยอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกปรากฏ คุณหมอคลินิกปฏิเสธการรักษาบอกให้รีบพาพ่อเนี่ยไปโรงพยาบาลเลย
อ้าว
เดี๋ยวจะมาตายในคลินิก ลูกไม่พอใจเพราะสุดท้าย
เฮ้ย
เอาพ่อออกจากคลินิกแล้วก็ตายอยู่หน้าคลินิก
มีเหรอฮะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้ทำไมเขาถึงได้ชอบประเทศไทยในการเป็นฐานที่ตั้งเสียเหลือเกินนะคะคือถ้าจะหลอกคนไทยด้วยกันเขาจะไปที่ประเทศเพื่อนบ้านแต่ถ้าเขาจะหลอกเพื่อนบ้านเขาจะมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยค่ะแล้วครั้งนี้นะคะประเทศที่โดนหลอกไม่ได้ติดบ้านเราเลยนะคุณผู้ชมอยู่ไกลเหมือนกันนะออสซี่ค่ะชาวออสซี่มาตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทย
ดีต่อประเทศเราเลยนะครับอ่ะขอบคุณตำรวจด้วยที่จัดการเรื่องนี้เดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ามาดูโศกนาฏกรรมหน่อยผัวเมียคู่นี้ครับฝั่งผัวเนี่ยสี่สิบแปดเมียยี่สิบห้าเมียเด็กกว่าเยอะนะแต่กลัวว่าเมียจะปันใจไปมีคนอื่นชวนพิสูจน์รักแท้ด้วยการผูกคอตายจากเชือกเส้นเดียวกันครับ
พอรู้อยู่ เพราะว่าไอ้หนูเห็นแชทของโทรศัพท์ผู้หญิงอ่ะ เขาเขามี ผู้ชายทักมา
กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอนทุจริตเงินห้องเท่ากับโกงเพื่อน สวัสดีครับห้องเรียนของน้องๆมีการเก็บเงินห้องกันไหมครับอย่างน้อยๆก็คนละห้าบาทสิบบาทต่อสัปดาห์สำหรับเอาไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายเวลามีกิจกรรมของห้องเช่นจัดบอร์ดทำพานไหว้ครูกีฬาสีและถ้าทำดีๆบางทีก็ได้รางวัลด้วยนะ เงินห้องเป็นเงินกองกลางของคนทั้งห้องการนำเงินห้องไปใช้จ่ายส่วนตัวหรือแอบเอาเข้ากระเป๋าตัวเองแล้วทำบัญชีปลอมขึ้นมาใหม่การกระทำเช่นนี้เท่ากับเป็นการโกงเพื่อนและยังมีความผิดตามกฎหมายอีกด้วยนะครับน้องๆครับเงินห้องนอกจากจะเป็นประโยชน์เวลามีงานกิจกรรมแล้วยังเป็นการฝึกการออมฝึกความซื่อสัตย์ฝึกการมีจิตสาธารณะสร้างความเสียสละและสร้างความสามัคคีในห้องเรียนอีกด้วยสังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกงสนับสนุนโดยกองทุนปปช
ตัวเองรักเขาไหมอะรักเท่าไหน
เท่าท็อปวัน
แค่เนี้ย
แค่นี้ก็เยอะแล้ว แค่นี้ก็เยอะระเบิดระเบ้อปุ๋ยท็อปวันใช้น้อยผลผลิตบึ้มบึ้มบึ้มใช้น้อยผลผลิตเยอะท็อปวัน
ดำดำยาแก้ไอแอลพีน้ำดำตราเสือดาวบรรเทาอาการไอขับเสมหะ
นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวแก้ไอขับเสมหะชุ่มคอยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
ไม่ว่าจอยแบบไหนลูกจอยการเต้นพ่อจอยกับเพื่อนอาม่าจอยโยคะ ต่าง gen ต่างจอยแต่ซองนี้จอยได้ทุก gen เลยสามสิบปีเลยจอยได้ทุก gen เลย
ยาดมตราไผ่คู่งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่ งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า สามหกเก้า ผสมใยอาหาร พี ดี เอ็กซ์
ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้า สามหกเก้า
ชดาอร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อยลำ ชูรสไทยให้จัดจานไทยชูรสตราชดา
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
หอมแรง ฉุนไป หอมละมุน ดีกว่า อยากหอมละมุน ซักด้วยโอโมพลัสใหม่ มี Duo Boost ให้ผ้าสะอาด หอมละมุนสี่สัปดาห์ หอม ละมุนละมุน โอโมพลัสกลิ่นใหม่
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
อยากกินไก่ทอด
ย่าทำเอง
กว่าจะอร่อย ย่าลองนี่คนอผงปรุงซองเหลือง มีเนื้อไก่สองเท่า อร่อยถึงเนื้อ
หอม
อร่อยครบจบ ยิ่งกินยิ่งอร่อยเจนนี่ได้หมดคนอซองเหลือง
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ลดแรงกลางปีช็อปสินค้าแม่ลูกเยอะมาก สนุกฟรีกิจกรรมดีๆ เพียบ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ไบเทคบางนา
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love Apache
เจ็ดโมงห้านาทีค่ะคุณผู้ชมดูความรักต่างวัยที่เขาใช้วิธีการพิสูจน์ใจด้วยการไปตายพร้อมกันหน่อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะสองคนผู้หญิงและผู้ชายรักกันอายุต่างกันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยคู่นี้เนี่ยเขาอายุต่างกันยี่สิบสามปี
อืม
อืม
ยี่สิบสามปีฝ่ายชายเนี่ยอายุสี่สิบแปด
ฮะ
อืม
ฝ่ายหญิงเบญจเพสอายุยี่สิบห้า
โอ้
ความรักของเขาทั้งคู่ไม่แน่ใจว่าเกิดปัญหาอะไรกันขึ้นแต่พอมันมีปัญหาปั๊บสิ่งที่ฝ่ายชายชวนให้ฝ่ายหญิงกระทำเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราจะรักกันไปจนตายนั่นก็คือการไปตายด้วยเชือกเส้นเดียวกันค่ะ
คนหนึ่งร่วงใครใครรับใครรับผู้หญิงด้วยใครรับผู้หญิงด้วย จับไว้ โอเค จับนอนเลยจับนอนเลยจับนอนเลย
แล้วทำให้เธอต้องตกงานโดนไล่ออกจากงานคนอื่นจะมองยังไง
ไม่ไหวเลยฮะชีวิตพังยับเยินไปหมดเลย
เออ แล้วแปลกที่คนแบบนี้มันยังทำแบบนี้กับคนอื่นต่อไปได้เรื่อย
พ่อแม่เขามีไหมเนี่ย
แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรมาได้อย่างที่บอกไง
ๆเออ
อบรมสั่งสอนก็น่าจะยากแล้วเนี่ยระรานเขาไปทั่วจริงๆนะคะ
ฮะ
อืม
ก็วิงวอนเจ้าหน้าที่สภ.ไหนนะพี่ต้น
อยู่ในพื้นที่ของสามควายเผือก
สามควายเผือก
นครปฐม
นครปฐมนะคะก็ขอให้จับตัวผู้ชายคนนี้ให้ได้ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยออกสื่อขนาดนี้ยังไม่ได้พี่กันยังมีนะเออ
ครับ
โอ้โฮ
กันจอมพลังดรธนกฤษอ่ะหมอปลาช่วยด่าอีกคนรังสีมาก็มี
เออ คือ ถ้าต้องถึงมือพี่กันพี่หมอปลาโละสภ.นั้นทิ้งไปเลยได้ไหม
หรอ
ไม่ต้องเอาไว้
โอ้นี่ขนาดว่าเราแบบช่วยกันประโคมข่าวขนาดนี้แล้วอะ
คือ
ฮะ
เออ
สามควายเผือกนะคะตำรวจมีนะคะนครปฐมเนาะ
ใช่ครับ
เออคาดว่าวันนี้น่าจะมีความคืบหน้านะคะเพราะว่าเท่าที่ดูๆเนี่ยเป็นข่าวแล้วเกือบทุกช่องถ้าท่านยังนิ่งนอนใจคนก็จะว่าได้ว่าโอ้ยผู้ชายคนเดียวตำรวจทำอะไรไม่ได้เหรอเนี่ยอย่าให้ชาวบ้านเขาค่อนแคะถึงขั้นนั้นเลยตำรวจไทยเราเก่งยังคงเชื่อแบบนั้นค่ะอ่ะจากนครปฐมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมขึ้นไปนครสวรรค์กันบ้างค่ะที่นี่ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช้อาวุธฟันกันคือเป็นผู้ชายสองคนค่ะคุณผู้ชมเขาแค้นพอแค้นเสร็จปั๊บจะเอามีดมาไล่ฟันแต่ว่าคุณพ่ออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาไปช่วยห้ามปรามเอาไว้ปรากฏว่าคนที่โดนฟันรับเคราะห์ไปเต็มๆก็คือตัวคุณพ่อค่ะ
อืม อืม
ส่วนคดีอาญาในเรื่องของการประกันตัวเนี่ยตำรวจทำเรื่องคัดค้านไปก็จริงแต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าการประกันตัวเป็นอำนาจของศาล
ครับ
อา
ค่ะ
ตำรวจคัดค้านแต่ศาลจะเมตตาให้ประกันตัวหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้คือเจ้าหน้าที่อธิบายแบบนั้นส่วนการที่เขากลับมาบ้านมาขี่รถวนๆเวียนๆถ้าทางผู้เสียหายรู้สึกว่าถูกคุกคามหรือว่าเขาทำอะไรให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยเนี่ยมาแจ้งได้เลยสภ.ท่าตะโกก็ยินดีที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้ค่ะ
อืม ครับ อ่ะพูดถึงเรื่องความรุนแรงเดี๋ยวไปดูในพื้นที่สมุทรปราการกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้แค้นที่แม่โกรธที่แม่แต่มาลงที่ลูกฮะลูกเนี่ยทำมาหากินตามปกติเลยแต่วันดีคืนดีถึงคราวซวยนะครับเข้าไปกลางลานวัดไปเจอคู่อริแม่ที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่รอบนี้ไม่เจอแม่ทำแม่ไม่ได้ก็เลยรุมกระทืบลูกฝากไปให้แม่หน่อยครับ